สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ะเกดก็พาพี่ตุ๊กตาไปทำงานมาตั้งแต่เช้า แล้วก็เหนื่อยมาก แล้วตอนนี้ก็หิวมากเลย เกดก็เลยจะพาพี่ตุ๊กตาไปเลี้ยงที่ร้านพิซซ่ากาเด็นค่ะ อ่าอยากกินอะไร
อยากกินทุกอย่างเลยเดี๋ยวขอไปเลือกที่ร้าน
โอเค จัดไป
อืม
เราก็มาถึงแล้วค่ะซากาเนสเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะนี่ ขนมปังกระเทียมมาแล้วค่ะ น่ากินมากเลยนี่ ให้ดูกันชัดๆ มีนี่ด้วยมีชีส เราก็ต้องจิ้ม ชีส เฮ้ยกินไปแล้ว กล้องตามมาไม่ทัน
อืม
อืมอร่อย
ก็อยากกินอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยก็อยากกินชิ้นนี้ อ่ะอันนี้ให้หลาน
ชิ้นที่ชีสเยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่ อ่ะหยิบเลย
อืม อร่อยมาก ขนมปังนุ่มมาก ชีสยืดมาก แล้วมี dipping sauce ที่เป็นชีสอีก มันก็ยิ่งเพิ่มความหอม อร่อยเข้าไปอีกเลยอ่ะ อันนี้ต้องทำอะไรผิดแน่เลยยิ้มแบบเนี้ย
น้องชีสมันยืดดีชอบ
นางเอกอย่างอีฉันต้องน้ำส้มปั่นเท่านั้นค่ะ แล้วต่อต่ออะ
ไม่รู้อ่ะน้ำ
น้ำอะไร
น้ำอะไรไม่รู้อ่ะ
อ๋อ น้องเขาจะทำเบอร์ mix berry ปั่นมาให้
อืม น้องผู้จัดการอ่ะ
นี่แก้วนี้คือ แก้วนี้คืออะไรอ่ะน้องไอซ์
ชาข้าวคั่ว
ชาเขียวมะลิ อ๋อ
เรามาสามรอบ เราไม่รู้เคยรู้ว่าร้านนี้มีชาเขียวมะลิเนาะเรากินแต่ชาอะไรกันนะ
เออ ชาข้าวคั่วญี่ปุ่น อ๋อ มันชื่อชาข้าวคั่วญี่ปุ่น
ตรงนี้จะเป็นเซตห้านะครับของทางร้านนะครับ เป็น special set ไก่ทอดนะครับ เซตห้าจะได้แบบ full option แบบนี้เลยนะครับผม จะมีทั้งนักเก็ตไก่ chicken pop มีปีกไก่นะครับ มีน่องไก่ มีอกไก่ มีเฟรนช์ฟรายให้ด้วย มีทาร์ตไข่แสนอร่อยให้ด้วย สอง ชิ้นนะครับผม ส่วน dressing sauce ตรงนี้นะครับที่ลูกค้าเห็นนะครับ ตัวนี้สามารถเลือกเพิ่มได้นะครับ ตัวนี้นะครับจะไม่มีแถมมาให้ในเซตนะครับ ตัวนี้จะเป็น cheesy dip จะเป็นชีสซอสนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบทานซอสเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นซอส sour cream and หัวหอมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น truffle sauce นะครับ ซอสเห็ดทัฟเฟิลนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวซอสนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบแบบรสชาติจัดจ้านหน่อย เซตห้าเนี่ยไม่ใช่แค่ได้แค่นี้นะครับ ได้โค้กอีกสองกระป๋องเพิ่มนะครับ include อยู่ในเซตเลยนะครับผม เนี่ยตัวละห้าสิบบาทนะครับ ถ้าลูกค้าอยากได้เพิ่มนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเบอร์เกอร์ จี เจ็ด นะครับ เป็น chicken barbecue burger นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งเมนู special ที่ขายดีของทางร้านเลยนะครับ ด้านในจะเป็นไก่บาร์บีคิวนะครับ กับบาร์บีคิวซอสนะครับ มี cheesy dip ฉ่ำๆให้ด้วยนะครับผม มีซอส มีหัวหอมนะครับผม แล้วก็มีกระหล่ำปลีม่วงผัดกับซอสไวน์แดงแล้วก็ซอสไวน์ขาวด้วยนะครับ ด้านในนะครับ มีแตงกวาดองด้วยนะครับ นี่ครบ ครบสูตรของเวอร์ชันเบอร์เกอร์อร่อยๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไก่นะครับ ลูกค้าอิสลามก็สามารถทานได้นะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นปลานะครับ ตัวนี้เป็น fish burger นะครับ จี ห้า นะครับ เมนูของทางร้านนะครับ จี ห้า ข้างในจะเป็นปลานะครับ มาเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นทางเมนูตัวใหม่ของทางร้าน Pizza Kanesh เราเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Squid Ink นะครับ Squid Ink สปาเกตตี้กับปูนิ่มนะครับ ตัวนี้นะครับ รับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ ผัดแบบซอสแบบสูตรเฉพาะของทางร้านนะครับ จะหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยโหระพาเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เลี่ยนแน่นอนนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบทาน มีท็อปปิ้งไข่กุ้งให้ด้วยนะครับ ปูนิ่มนี้รับรองว่าปรุงแต่งมาอย่างดีนะครับ อร่อยแน่นอน ทานได้ทั้งตัวเลยนะครับ ปูนิ่มครับ Squid Ink นี่ก็ทำมาอย่างดีเลยนะครับ ลองทานได้ มีหอยเชลล์ด้วยนะครับ ผมมีปลาหมึกให้ด้วยนะครับ ผมเมนูตัวนี้
อ๋อมันคือ
รับรองอร่อยแน่นอน
มันคือหมึกดำใช่ไหม
อ่า ใช่ เป็น Squid Ink ครับ เป็นสปาเกตตี้หมึกดำเลย ใช่ครับผมตัวนี้นะครับ ขนซีฟู้ดมาเต็มเลยนะครับ ครับ มาต่อกันที่พิซซ่าน้องใหม่ของทางร้านนะครับสำหรับถูกใจคนที่ไม่ชอบทานคาวนะครับผมตัวนี้เลย ตัวนี้รหัสเขาคือ พี สิบเจ็ด นะครับ เป็นพิซซ่า sweet corn นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพิซซ่าข้าวโพดอบเนยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ชีสฉ่ำๆข้าวโพดหวานๆเนยฉ่ำๆเลยตัวนี้นะครับ ผมรหัสเขา พี สิบเจ็ด นะครับ หวานอร่อยแน่นอนนะครับผม อีกตัวหนึ่งที่เป็นเมนูขายดีของทางร้านเลยคือ พี สิบแปด นะครับ ตัวนี้ ถูกใจแน่นอนสำหรับคนที่แบบชอบทานคาโบนาร่านะครับ ชอบทานแบบซอสคาโบนาร่านะครับ ตัวนี้เลย ถ้าไม่ชอบถ้าไม่อยากทานเป็นสปาเกตตี้เบื่อๆนะครับ เปลี่ยนมาทานเป็นพิซซ่าคาโบนาร่าแฮมชีสตัวนี้ได้เลยนะครับ อร่อยถูกใจแน่นอนนะครับผม รสชาติเหมือนสปาเกตตี้คาโบนาร่าเลยเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องดูดเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นพิซซ่าอร่อยๆให้เลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น Red Velvet Cake นะครับ ตัวนี้ Red Velvet Cake นะครับผม อันนี้เป็นเค้กชาเขียวนะครับ ตัวนี้นะ ส่วนตัวนี้เป็นทีรามิสุเค้กนะครับผม ตัวนี้
เฮ้ยอันนี้เราชอบกินทำไมรู้ว่าพี่ชอบกินอันนี้อะคะ
ใช่ ตัวนี้อร่อยมากครับตัวนี้
อ๋อรู้ใจมากขอบคุณค่ะ
ครับ mixed berry โยเกิร์ตตัวนี้อร่อยมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมเองก็ชอบทานมากนะ เป็นเป็นเมนูที่ชอบทานอยู่แล้วก็เลยให้ทางร้านแบบจัดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ mixed berry โยเกิร์ตนะครับ
ไว้
อร่อยมากตัวนี้นะครับ
หล่อยังใจดีอีกอะค่ะ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตครับผมสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะครับ
อันนี้
ตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ชอบแบบทานเบอร์รี่มันจะเปรี้ยวเกินไป แต่อันที่จริงเบอร์รี่ตัวนี้ก็ไม่เปรี้ยวนะครับสตรอเบอรี่โยเกิร์ตตัวนี้ก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนิดๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อร่อยครับ ทานแล้วตัดเลี่ยนได้หมดเลย ครับผม
อันนั้นน้ำส้มสำหรับนางเอกอย่างพี่ค่ะน้ำส้มปั่น
ใช่ครับน้ำส้มปั่นนะครับสำหรับน้องเอกแบบคุณเกดนะครับต้องทานน้ำส้มปั่นแบบนี้นะครับผม
อื มค่ะมันต้องมาบ่อยๆแล้วร้านเนี้ย
ได้เลยครับยินดีต้อนรับเลยนะครับที่นี่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้นะครับเป็นมัฟฟิน dark choc นะครับ ลูกใหญ่ๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นมัฟฟิน เค้กกล้วยหอมครับ สำหรับตัวนี้เป็นบราวนี่ red velvet
เชฟคะเชิญมากินด้วยกันได้ไหมคะแบบเยอะมากเลยกินเหนื่อยมากเลยค่ะ
ครับได้ค่ะ
ว้าวมันเยอะขนาดนี้เราจะกินยังไงไหวเนี่ย
แต่ชอบตัว
โอ้ต่อต่อค่ะรีบกินค่ะ มัวแต่ถ่ายรูปนะน้ำแข็งละลายหมดแล้วนี่เห็นไหม
เอ๊ะมีคะคุณ
ของกินเยอะมา
โอ้วันนี้เยอะจริงมากอ่ะ
ก มันเยอะกว่าตอนที่เรามากันห้าหกคนอีกนี่เรามากัน สามคน เกดนะคะสนใจสปาเกตตี้จานนี้มาก มันต้องกินแล้วแหละ
อันนี้ไม่มีน้องไอบังเริ่มเริ่มื
อ ม อืมอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากอ่ะสปาเกตตี้อร่อยมาก
มันอร่อยมากเลย ได้ข่าวว่าปากด
อืมกินจนปากดำแล้วอ่ะ ว่าแต่เขาปากดำมากตัวเองก็ปากดำเหมือนกัน น้องไอซ์กินอะไร
ปีกไก่
ไก่อร่อยปะ
อร่อยนะ
ำทำไมปากไม่ดำอ่ะ
เขายังไม่ได้กินสปาเกตตี้อ้าวเขาก็กิน เขากินไปยังยังไม่ได้กิน
มามามาเขากินจากโรปู
เออเกดก็แบ่งปูให้หลานกินด้วยค่ะ อร่อยมากแต่เผ็ดคือแต่อร่อยอ่ะ คือว่าถ้าจะกินแต่สปาเกตตี้อย่างเดียวเดี๋ยวมันก็จะอิ่มมันจะไม่ได้กินอย่างอื่นนะอันเนี้ย
ห่อกลับบ้านไป
จะเอาไว้ห่อกลับบ้าน อืมโอ้ย ทุกคน จะไม่ผิดหวังเลย กับสปาเกตตี้เนี่ย squid เนี่ย ชื่ออะไร squid squid จำไม่ได้แล้วเรียกยาก บอกว่าสปาเกตตี้หมึกดำ
ก็ สปาเกตตี้เส้นดำ
สปาเกตตี้หมึกดำอ่าปูนิ่มอ่า
แปลเป็นไทยเรียบร้อย
จะไม่ผิดหวังเลย
ปีกไก่ก็ชอบมาก
อืมมันอร่อยสู้ปีกไก่บาร์บีคิวที่เราชอบกินปะ
อร่อยได้อันนี้คือความกรอบมีความกรอบมี texture
จริงเหรอมันมี dipping ด้วยนะ
ใช่
มันมี dipping sauce
เป็นไฟกินเหนื่อยม
อืม อืมอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ เอ้ยเราต้องจิ้ม เรามีซอสตั้งสี่ชนิดเราจิ้มเลย
เรากินอย่างประหยัดนะเพราะว่า ถ้าหมดแล้วถ้วยละห้าสิบนะถ้าจะเพิ่ม
เมื่อกี้เก็บจิ้มอันนี้ไปแล้วค่ะ อร่อยเกดจะ เออ มันก็รู้อยู่แล้วนะว่าอันเนี้ยมันอร่อย อืมอร่อยจริงๆ ไม่ผิดหวังเลย
แป้งอ่ะกินเข้าไปปุ๊บมันละลายในปาก
มันคล้ายๆข้าวโพดอบชีส ใช่ไหมอร่อยปะ
สุดๆอ่ะอืม
อร่อย หอมเนาะหอมข้าวโพด โอ้ยอยากกินเบอร์เกอร์มากเลย เราต้องแบ่งกัน มีอะไรเราต้องแบ่งกัน ไม่ใช่หรอกมันอันใหญ่กินไม่หมด
อืมอืม
ต้องแบ่งเพื่อน
อืม
อร่อยอ่ะ มันได้กลิ่นปลาด้วยนะ
ของตาเป็นเบอร์รี่สมูทตี้
ค่ะ ชอบไหม
ดูดคำแรกรสชาติเด้งขึ้นมาเลย อร่อยมาก
ของเกดนะ อันนี้ของเกดเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้
อร่อยไหมอ้าวตอนแรกคุณกินน้ำส้มไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อ อีฉันเป็นนางเอก
คุณเล่นสองสองแก้วเลย
เย่ไม่มีใครมากินกับเราเรากินคนเดียวมีความสุขกับตัวเอง
อย่าลืมเก็บโค้กอีกสองป๋องด้วยนะ
เออ มันหอมโยเกิร์ตไง
อือฮึ
แล้วมันก็ไม่ได้หวานมาก
อือฮึ
แล้วมันก็อร่อยนั่นแหละ <laughs> สรุป อืมมันเป็นแบบที่เราอ่ะ กินได้อะค่ะ คือว่า
อืม
ปกติเวลาเรากินน้ำที่หวานเราก็ ดูดครั้งเดียวเราก็ ไม่อยากกินแล้วอะมันหวานนะแต่อันนี้คือ
อืม
มันมันกลมกล่อมอะมันไม่ได้หวานมาก มันหอมโยเกิร์ต
อืม จริง
มันมันมัน
เขาไม่ทำหวานจริง
อืม โอเคค่ะ
ๆเขาใส่โยเกิร์ตเข้าไปด้วยใช่ไหม
ใช่
ทาร์ตไก่แก้แก้เลี่ยนเดี๋ยวกลับไปกินของคาวต่อ
ทาร์ตไก่หรือทาร์ตไข่
ทาร์ตไก่ สับสนนิดนึง
นี่จานนี้ผู้จัดการมินเขาบอกว่าอร่อยมาก อะไรที่เขาบอกว่าอร่อยเราต้องชิมนะ เราต้องรู้ว่ามันอร่อยด้วยตัวของเราเอง อืม เอออร่อยจริงๆ มันมีรสชาติเปรี้ยวๆค่ะ แล้วก็มีความมันของเนยอะค่ะ มี อธิบายไม่ถูกมันอร่อย อืม อร่อยนะต้องมาชิมนะ คือจริงๆ แนะนำเลยแนะนำเลยค่ะ จริงๆมันอร่อยมากเลยค่ะ
มันชื่ออะไรนี่ มันชื่ออะไรนี่
อันนี้ก็ Red Velvet Cake อ่ะ มันเป็น คล้ายๆบราวนี่อ่ะ อันนี้ก็ Red Velvet Cake ค่ะ เออ มันเหมือนกันนะ อันเนี้ยปกติก็อร่อยแล้วอะ แต่ว่าพอมาได้กินอันนี้แล้วอะ
ก็อร่อยอีก
อุ๊ย อันเนี้ยติดใจมากเลยอะค่ะ
มัน เต็ม
มันอร่อยมาก อันนี้อ่ะไหนโชว์นะหน่อยสิ อร่อยไหม เออ กินจะหมดแล้วมันคงอร่อยนั่นแหละ
ไหนขอชิมหน่อย ขอชิมนิดนึง
อ๋อ มันคือทีรามิสุค่ะ
ทีรามิสุ
ใช่ มันคือทีรามิสุ อร่อยอยู่แล้ว
อืมรสกาแฟ
อร่อยใช่ไหม
เด้งเลยอร่อย
เกดก็ชอบกิน
อืมอร่อย
อันนี้ที่คุณมิ้นภูมิใจนำเสนอบอกเกดว่าเกดต้องกินค่ะ เพราะฉะนั้นเกดก็ต้องกิน
ถูกแล้วอืมก็อยากกินชาเขียว อันเนี้ยไม่ค่อยชอบ ชอบกินอันนี้
อืม
สิ
นี่ลูกตา
ขา
อันเนี้ย เขาเห็นว่ามันก็เป็น มัฟฟินธรรมดาใช่ป่ะ
มันเหมือนข้างในมันมีไส้อ่ะ
กัดเข้าไปข้างในมันมีไส้ค่ะมันชุ่มมากเลยค่ะ
ชุ่มมาชุ่มมาชุ่ม ชุ่มคอชื่นใจไหม
อืม มันเป็นช็อกโกแลตแบบเหลวๆอยู่ตรงกลางอ่ะ
อืม
อืม อร่อยค่ะ
วันนี้ตุ๊กตาจะกินชาเขียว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 อร่อยมาก อร่อยแบบไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะอร่อยได้ขนาดนี้ชิมเลย
อื ม อืม ช็อกโกแลตมันก็เยิ้มๆออกมาที่ปากอ่ะ อืม อร่อย
ทำไมวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่เหนื่อยวันอาทิตย์วันหยุดของฉัน
ไหน อุ้ยวันนี้เหนื่อยกินมากเลยอ่ะ
ฉันกินเหนื่อยมากเลย
เขาอันนี้ใครกินไปแล้ว
เขา
เหรอ
อืม
เขาบอกว่าใครที่กินหัวสามเหลี่ยมตรงนี้จะเป็นโสด
อ้าวเฮ้ยเปลี่ยน <laughs> ไหวป่ะไม่เอาอ่ะไม่โสดอ่ะ
อืม หอมชาเขียวเนาะ
อืม
เกดอะค่ะมาพิซซ่าการ์เน็ตหลายครั้งแล้ว แล้วเกดก็ไม่ได้ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูเลย นี่ นี่คือรอบๆร้านพิซซ่าค่ะ บรรยากาศดีๆ ถ้าเป็นหน้าหนาวนะ มาเลย นั่งตรงไหนก็ไม่ร้อน อากาศดีแน่นอน ที่สำคัญที่นี่เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จากในร้านนะ วันนี้จะพาเดินรอบร้าน หน้าร้านตรงเนี้ย ปกติเกดมามีลูกค้านั่งอยู่ตลอดเลยค่ะ ตอนเย็นๆนะ ประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งอะ นี่หน้าร้านเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีข้างร้านที่ ข้างร้านก็น่ารักนี่ มีเก้าอี้นั่งน่ารักเชียว ข้างๆก็น่ารัก คาเฟ่อเมซอนร้านนี้เขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ อ้าว มีคนเคาะรหัสมอสเรียกเกตอ่ะตึกเนี้ย เป็นปั๊มน้ำมันที่บรรยากาศดีๆค่ะ ร้านคาเฟ่อเมซอนก็สวยน่านั่งค่ะ ร้านพิซซ่ากาเน็ตสวยน่านั่งมาก ตอนนี้ค่ะสี่โมงเย็นก็เลยไม่ค่อยมีลูกค้าเกดก็เลยพาเดินดู ถ้ามาทุ่มสองทุ่มนะนั่งเต็มร้านไม่ได้เดินแบบนี้หรอกค่ะ
อ๋อสองตัวแทน
ชอบบรรยากาศแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาหารอร่อยแบบนี้ชอบมาก มีความสุขมาก สำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบสวยๆ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ